มาครับ เรามาเริ่มต้นดูเบื้องต้นกันว่า เอ๊ะ เราจะเจออะไรกันบ้าง ห้า คลังนะ ในหนังสือเล่มนี้ ในหนังสือเล่มนี้นะ study หนึ่ง study สอง study สาม คือสิ่งที่เราทำด้วยกันในคลาสนี้นะครับ study สี่ กับ study ห้า เนี่ยเป็น supplementary materials เพิ่งพี่ไม่ได้จะไม่ได้มีการสอนในในส่วนนี้นะนะครับ บทที่ สี่ ก็คือเป็นแค่เป็นเป็นเป็นการ provide คำศัพท์ให้กับพวกเรานะคำศัพท์ที่เออสามารถเอามาแล้วก็ใช้ในการเขียน band เจ็ดขึ้นไปได้นะครับ น้องก็สามารถดูได้ตั้งแต่หน้า ร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เกิดว่าใครจะทำการบ้านส่งนะจะทำการบ้านส่ง และไม่รู้ว่าจะทำโจทย์จากไหนนะครับ น้องมี supplementary exercises นะครับจาก study ที่ ห้า ตรงนี้ได้ แต่ว่าพวกเราสามารถเอาโจทย์ข้างนอกมาได้ด้วยนะนะครับ เวลาส่งการบ้านเนี่ยเอาโจทย์ข้างนอกมาได้ แต่ขอให้พวกเราแนบโจทย์ทุกครั้งเวลาส่งมาโอเคนะครับ เวลาเราตรวจเราก็จะได้อ่านผ่านโจทย์นั่นแหละนะครับว่าโจทย์ที่ให้มาเป็นยังไง แล้วก็ให้คะแนนตามโจทย์ที่พวกเราส่งมานะครับ IELTS Writing in a nutshell นะครับ เป็นการสรุปให้พวกเราเห็นภาพกว้างๆนะครับนะ เอาล่ะนะครับ พี่มาอยู่หน้าที่สองนะทุกคนนะนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบสรุปจากเกมเมื่อกี้แหละนะครับ ตัวที่เป็น information เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น given information เลยนะครับ พี่โน้ตไปตรงนี้ก่อนนะครับ บางทีอาจจะเป็นตัวเลขนะ เป็น statistics นะครับนะอาจจะเป็น maps ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น diagrams ก็ได้ โอเคนะครับ เป็น given information ที่ให้มานะครับ task ที่ หนึ่ง เขียน หนึ่งร้อยห้าสิบ คำครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่เกินนี้นะครับ ในรูปแบบที่เขียน สี่ paragraph แล้วก็ไม่ต้องใส่ opinion ของเราเข้าไป ไม่ต้องตีความใด ๆ เลยนะครับนะ เขียนจากข้อมูลที่เขาให้ แต่เรามา express opinion ของเรานะครับ ใน task ที่สองนะใน task ที่สองนะครับ ซึ่ง task สองเนี่ยเขียนอยู่ สองร้อยห้าสิบ คำใช้เวลา สี่สิบ นาที แล้วพี่ก็จะใช้หลักการ สี่ paragraph เหมือนกัน และแน่นอนครับ opinion required นะครับ ไปแบบรวดเร็วครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะยุทธแบบ strategy ในการทำก็คือว่าอ่ะมันก็เริ่มจากการแบบวาง outline เนาะนะครับเราก็จะได้ฝึกในคอร์สนี้ด้วยนะครับทำการวาง outline สิ่งที่เขียนนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะได้มีการโชว์ทักษะตัวที่เป็นการ paraphrase ของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำการเขียนโดยวาง strategy ให้เรา meet the four criteria นะครับที่เขาใช้ในการให้คะแนนเนาะนะครับ แล้วปิดท้ายก็คือการ reread นะครับ แล้วก็ revise ตัวที่เป็น essay ของเรานะครับ เราจะให้น้ำหนักเยอะมากนะครับกับ สาม ตัวแรกในการเขียนนะครับ proofread เนี่ยเดี๋ยวเราส่งการบ้านมามีคนคอยช่วยแน่นอน โจทย์ที่เป็นการบรรยายตัวเลขเนี่ยนะครับบางทีเราจะเจอข้อมูลที่ถูก present มาเป็น bar chart นะบางทีก็เป็น table หรืออาจจะเป็น pie หรืออาจจะเป็น line หรืออาจจะเป็น combination นะครับของสองอย่างในนี้ก็เป็นไปได้นะครับเมื่อวานเนี่ยเราได้ดูการเขียนเนาะซึ่งมันก็เป็นการบรรยายตัวเลขเหมือนกันในข้อมูลเอ่อในข้อมูลที่เป็น table กับข้อมูลที่เป็น pie นะเดี๋ยววันนี้เราลงรายละเอียดต่อในส่วนที่เป็นอ่า bar นะครับนะ เอาล่ะโดย structure ที่ใช้นะครับพี่ก็ recommend นะครับ structure ที่เป็น big four นะครับซึ่ง big four เนี่ยจะมีอยู่สี่ paragraph ด้วยกันเนาะ paragraph ที่หนึ่งคือ introduction อันนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นการ paraphrase เนาะ the given information นะครับสิ่งที่แค่ remind ตัวเองก็คือว่าช่วยระบุประเภทกราฟมาหน่อยนะเพราะโจทย์เนี่ยแทบจะร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เนี่ยจะขึ้นด้วยคำว่า the graph below shows นะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบุประเภทของกราฟนะครับและอย่างที่สองเปลี่ยนคำว่า show เป็นคำศัพท์นะที่ดีขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับน้องก็มี list นะครับที่จดไปเมื่อวานละหลังจากนั้นครับ paragraph ที่สองเขียน main features ออกมาหา overall information ออกมานะครับหามาสักสองอันหน่อยนะครับจะเป็นไปในทางทิศทางที่ contrast ก็ได้นะเช่นอันนึงเพิ่มขึ้นอันนึงลดลงอันนึงมากอันนึงน้อยนะครับหรือนะครับถ้าเป็นไปได้หาสาม features ออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นนะพี่ recap ทีคเมื่อวาน ทีคตัวท็อปเลยนะทันเดอร์ทันเดอร์ต้องภูมิใจในเพื่อนเขา พี่ก็ถามเขาว่าพอเขียน paragraph สองเสร็จปุ๊บทำอะไรพี่ก็ตอบมาด้วยความมั่นใจเขียน paragraph สามซึ่งพี่ก็ไม่รู้จะเถียงเขายังไงนะแต่หลักการก็คือว่านะ paragraph สองเนี่ย overall information นะก่อนที่จะทำการรู้ว่าจะเขียน paragraph สาม paragraph สี่ยังไงทำการ split information ออกเป็นสองส่วนก่อนเนาะแล้วแต่ละส่วนนะครับหรือว่าเซตของข้อมูลเนี่ยนะครับก็พยายามหานะสามชิ้นของตัวเลขออกมาใช้ในการบรรยายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเอออีกหนึ่งละกันเมื่อวานยังไม่ได้พูดใน paragraph ที่สองเนี่ยนะ โดยทั่วไปแล้วยังไม่ต้องลงรายละเอียดว่าจำนวนเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้ตัวเลขยังไงเป็นการพูดถึงเทรนด์กว้างๆเป็นการพูดถึงข้อมูลกว้างๆแต่ paragraph สามกับ paragraph สี่เป็น paragraph ที่หยิบตัวเลขเข้ามาอธิบายนะครับซึ่งนะ โอ้โหหน้านี้เราโน้ตอะไรกันไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่เราเปิดมาบ่อยเหมือนกันเนาะนะครับนั่นก็คือตัวที่ระบุรายละเอียดนะว่าแต่ละ paragraph เนี่ยทำการเขียนอะไรนะครับก็ลองกลับไปทบทวนกันเพิ่มเติมได้นะครับ ห้ารูปแบบของคำถามนะปรากฏในหน้าเจ็ดสิบครับ โอเคนะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับเป็นคำถามแนว opinion ครับนะ opinion นะครับเขาก็จะถามว่าเรา agree หรือว่า disagree to what extent do you agree นะครับ basically มันก็คือเป็นการอ่านนะ statement ที่เขาให้มาแล้วก็บอกว่าเราคิดเห็นว่ายังไงนะครับซึ่งคำตอบเนี่ยมี possibility ได้แบบ agree ก็ได้นะ agree ก็ได้ นะครับ disagree ก็ได้นะหรือจะเป็น partially agree ก็ได้ โอเคนะครับ Task ที่ task ที่สองนะ task ที่สองมี ห้า แนวคำถามนะครับ แนวคำถามที่ หนึ่ง เป็นคำถาม opinion นะครับ เขาจะให้ statement มาแล้วก็บอกว่า to what extent do you agree or disagree นะครับ เราจะตอบว่า agree ก็ได้ จะตอบว่า disagree ก็ได้ หรือเราจะ partially agree ก็ได้นะครับคำว่า partially agree ก็คือหมายความว่ามีส่วนที่เรา agree แล้วก็มีส่วนที่เรา disagree อยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเขาก็บอกเราว่าเอาละ you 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 ใช้ reasons นะ ให้ examples มานะนะครับเนี่ยถ้าเขาระบุอะไรแบบนี้มาแล้วน้องทำตามที่เขาให้นะ T R หรือว่า task response น้องก็ถือว่าน้องได้ทำแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีโจทย์แค่แนวนี้นะครับ มันสามารถเป็นโจทย์ discuss both views ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น both views เราจะเห็นว่ามันจะมีสองนะมุมมองที่ปรากฏอยู่นะครับ เช่นตรงนี้เขาบอกว่า some people think นะครับว่า all university students นะครับ should study whatever they like นะครับ มุมที่หนึ่งก็คือเรียนอะไรก็ได้นะ study whatever they like แต่ others ครับ believe ว่า they should only be allowed to study subjects that will be useful in the future นะครับ มุมที่สองครับ โอ้โห บอกว่าต้องเรียนวิชาที่ useful in the future เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น science หรือว่า technology therefore เราจะเห็นว่ามี view ที่หนึ่งกับ view ที่สอง เราต้องทำการ discuss ทั้งสอง view แล้วก็ให้ opinion ของเรา give your opinion มาว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์นี้จะมีสอง view นะ เราจะดูโมเดลนี้นะครับ ด้วยกันแบบเร็วๆลูกนะดูโมเดลโมเดลนี้ด้วยกันแบบเร็วๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะกระโดดไปตั้ง outline นะ แล้วเราก็จะทำการเขียนด้วยกันในครึ่งหลังนะครับ เอาละโจทย์ด้านนี้ครับนะโจทย์ task ที่หนึ่งนะเขาถามว่า to what extent do you agree mood ในการตอบโทนในการตอบตอบไปได้ สาม แนวด้วยกัน agree ก็ได้ disagree ก็ได้หรือ partially agree ก็ได้เนาะนะครับเขาบอกว่า allowing young children to do an enjoyable activity นะครับให้เด็กเล็กๆเนี่ยเรียนกิจกรรมสนุกๆนะครับ can develop better skills นะครับสามารถพัฒนาทักษะของเขา แล้วก็ more creativity than reading เวลาอ่านโจทย์ตรงนี้ พยายามวงนะพยายาม circle นะตัวที่เป็น keyword ที่เขาทำการเปรียบเทียบสักนิดหนึ่งเขากำลังเคลมเรื่องอะไรลูกเขากำลังเคลมเรื่องอะไรบอกพี่สิโอเคอือฮึโอเค um develop จินตนาการและการอ่านหนังสือหรือเปล่า มากกว่าใช่ครับ they are comparing these two approaches ใช่ไหมฮะ ระหว่างการมี playful activity ไปสนุกเลยกับ reading แล้วดูว่าอะไรแล้วแล้วเขามองว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยไปทำ activity เนี่ยนะครับมัน develop skills นะครับแล้วก็ creativity creativity ได้มากกว่าตัวที่เป็น reading ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่านเจอโจทย์แบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องตัดสินใจละโดยการที่มองว่าเอ๊ะเห็นด้วยไหมนะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงหรือว่า partially agree นะครับพอเราตัดสินใจได้ปุ๊บก็ไปคิดครับ reasons ที่จะมา support examples คืออะไรนะครับ พี่ไปอย่างรวดเร็วครับ นะดู paragraph ที่หนึ่งด้วยกันนะครับ นี่เป็นหนึ่งวิธีนะหนึ่งเทคนิคด้วยในการเริ่มต้น general opening ครับ ประโยคที่หนึ่งเนี่ยนะนะครับ general opening เนี่ยเป็นการเริ่มเปิดโดยการตั้งคำถามนำเลยนะเป็นการเปิดโดยการตั้งคำถามเลยนะครับ โดยการตั้งคำถามนั้นเขาถามว่า whether or not children should be immersed นะครับ in a playful environment instead of an academic one is the issue of interest นะครับเขาก็ตั้งคำถามนะครับ whether or not นะครับว่าเด็กๆเนี่ยควรที่จะถูก immerse นะครับควรที่จะได้รับการแบบให้ตัวของเขาเนี่ยไปอยู่ใน playful environment หรืออยู่ในตัวที่เป็น academic one นะเหมือนเขากำลังจะพยายามเชื่อมโยงแหละ playful environment ก็คือตัว activity นี้เนาะ academic one เนี่ยเขาก็น่าจะเชื่อมโยงกลับไปนะพยายามจะเชื่อมโยงกลับไปว่าเฮ้ยเป็นบรรยากาศในการอ่านหนังสือ เขาเริ่มเปิดกว้างๆแบบนี้เป็น general opening นะครับหลังจากนั้นครับเขาก็เริ่มทำการ paraphrase ในประโยคที่สองโอเคนะครับมาจนถึงตรงนี้นะครับเขาก็ทำการ paraphrase the statement นะทำการ paraphrase นะครับพอ paraphrase ดูซิว่าเขา paraphrase ว่ายังไงนะครับหลักการ paraphrase เนี่ยไม่ใช่แค่แบบจับคำนั้นมาแทนคำนี้นะแต่พยายามใส่ context ให้มันนะเขาบอกว่า many parents spend time reading นะ reading with the children นะครับ to prepare them for school นะครับ where literacy uh, skills are further developed. Literacy skill ก็คือทักษะในการอ่านออกเขียนได้นะครับ ability to write, ability to read นะครับแต่คราวนี้นะครับมุมของคนอื่นนะครับ others believe ว่า participating in fun activity นะครับ would be far more beneficial for นะ developing skills นะครับ uh, including creativity เพราะฉะนั้นก็มาแล้วครับมีคนเชื่อว่า reading ดีกว่ามีคนเชื่อว่า fun activity ดีกว่าประโยคนี้มาเลยครับประโยคนี้ประโยคนี้ This essay agrees with the latter นะครับ the latter หมายถึงว่าตัวหลังนะเวลาเราใช้สองตัวนี้เราจะใช้คู่กันนะคือคำว่า the former กับ the latter the former กับ the latter นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงสองอันนะครับ reading กับ fun activity เนี่ยนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับถ้าเราพูดถึงสองอันมาแล้วนะครับตัวแรกเนี่ยเราจะสามารถ refer กลับไปได้ว่าเขาคือ the former นะครับตัวที่อยู่ข้างหลังนะเขาคือ the latter ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เป็น thesis Thesis statement สีเขียวนี่นะ this essay agrees with the latter ก็คือ agree ว่า fun activity เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วเขาก็ provide reason to support this point of view นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ support คำว่า fun activity ดียังไง หรือว่า reading มีข้อเสียยังไงนะครับ